แล้วกดสตาร์ทมันขึ้นเลยปะ เนี่ยครับขึ้นแล้ว เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู ขึ้นเปล่าไม่รู้อ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่เคย stream ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ นี่ไงสะท้อนจอลงคอมแล้วกูก็ยิงเข้าเครื่อง ประมาณเนี้ยประมาณนี้ แต่ระบบมันไม่ค่อยเสถียรนะมันเป็นระบบฟรีอ่ะ กูตั้ง delay ไว้มั้ง แต่ช่วงเล่นน่ะน่าจะแหลก เดี๋ยวให้นักเรียนมันลองมาดูที่กู test ระบบอยู่ ใช้งาน รู้สึกว่าจะตั้งไว้15 วิมั้ง จำไม่ได้ว่าตั้งไว้กี่วิ ตั้งไว้30 วิ ตั้งให้ delay 30 วิ ตาเดียว ร่วงพอเลิก เลิกไหล <laughs> ถ้าร่วงเลิกไหล อ่านชาวบ้านเขา อ่ะสองบ้านไม่มาแล้ว อะไรดีอะ ลืมนะ แต่ล่าสุดลืม หาย หาอยู่หาไม่เจอเพื่อน แต่ยีแล้วกัน ฝั่งนู้นก็แบน ฝั่งนู้นแบนนอตตี้อยู่นะ เนี่ยเกมมันถึกอ่ะ มันเปิดไฟได้อะนอตตี้นั่นเนี่ยต้องพูดอย่างนี้มันเป็นตัวรับตัวลุกได้ในตัวเอง ถ้ากูเผาก็ไอ้ตาอ้วนให้ก็ได้ มึงจะได้ไม่ต้อง ได้เล่นตัว ability จะได้ไม่โดนจับ ตาย
Ready to set the world on fire. <laughs>
เออเออแก้ทางไปด้วยยิงเข้าหัว อือหือ42ของเซิร์ฟ ของกูใช่ไหม กูไม่ได้ตั้งเสียงดิสมึงไว้ เปิดนะเปิดได้ใน OBS เป็นตั้งค่าได้หมด ก็มันมีโปรแกรม Streamlab ด้วยมั้งเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
Welcome to Wild Rift. Minions have spawned.
น้องไม่เกิดเราก็เล่นยากอะกูบอก
I'm not a fuse.
สายกลางเหรอ
I purify this one.
โอ้โห กูอุตส่าห์ล่อกูไปฆ่ามันเนี่ย อืมจะดึงกูเข้าป้อม
Some say world fire.
ลิงว่า ลิงแรงกว่าต้นเกม
Enemy double kill. You have been slain.
เออ ไม่ไปไม่ไปมันกลับแล้ว ซ้ายหายนะ น่าจะเดิน
Going.
ลิงเข้าล่างลิงเข้าล่าง
Like wildfire.
Enemy killing spree.
มาเติมเร็วเราเลย
I'm on a short fuse.
ซ้ายก็ลิงอยู่นี่ อุ้ย
Enemy rampage.
โอ้โหเห็นได้ไงวะ ไม่น่าเห็นนะแอบอยู่ในพุ่มแท้
Going.
ๆมันน่าจะกดหายตัว ต้องรอ
I will blaze a trail.
ออกไฟ เล่นยากว่ะ กูโดนดึงนี่คือตายเลยนะ
You have been slain.
เฮียไปเร็วไอ้เฮียสามารถเติมเร็วจ้ะ ต้องรอออกแล้วไอ้เฮียกูสู้ไปไม่ได้ อืม
I'm on a short fuse.
ไปลงไปล่างนะ
Ally slain.
Inferno begins.
เล่นยากเกินไป
Like wildfire.
น่าจะเปิดแล้ว
The enemy team has slain the dragon. Enemy is unstoppable.
I'm on a short fuse.
ตามก่อนนะตามนะกูอยากไฟป่วนไฟเราพังหมดเลย
Some say the world will
ปกติไม่เคยเจอไฟกลางแม่งพอเจอเล่นยากจัง ซับอยู่นี่ไฟอยู่นี่
The enemy team has slain the Rift Herald. Enemy is dominating.
เร็วจัดว่ะไฟกับลิงอ่ะ
First turret destroyed.
เล่นไม่ได้เลยอะ
Killing spree.
Going.
Shut down.
Like wildfire.
ตามก่อน
I will blaze a trail.
เห็นป่าวะไม่มีวอร์ดไหมล่างแม่งเซฟไปวะไฟมานะล่าง
I'm on a short fuse.
ไฟอยู่นะ
No one can
Ally slain.
ใช่ใช่เล่นต้องเล่นยากมากไฟ
Wildfire.
Enemy is
เอาถอยเลยถอยเลย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห
been slain. Bottom turret is under attack.
Enemy
ใช่กูบอกแล้วไปกับลิงกันเกินไป
Ally slain.
ไฟไม่ชนะช่วงเนี้ยต้อง
Turret lost.
ได้ป้อมก่อน เล่นเล่นแบบ เน้นเน้นแค่สองตัวอะ เนี่ยมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
Killing spree.
โผล่มาคือตายเลยอ่ะ โหเล่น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 ยากไปเลยอ่ะเจอไฟแบบเนี้ย
I'm on a short fuse.
Ally slain.
มาพลาดบนแล้ว
Enemy rampage. Shut down.
เราไปไปแล้ว หาเงิน
Top turret.
ไปมันก็เกิดเหมือนกันนะ
The enemy team has slain the dragon. Enemy slain. Ally slain. Shut down. Enemy double kill. Ally slain. Ally slain.
Going.
Enemy turret destroyed.
Inferno begins.
ไอ้สัตว์ตัวสุดท้ายอ่ะเราไฟสู้ไม่ได้ ไฟแม่ง โผล่มาโผล่มาแล้วโผล่มาเราตายตัว
Blaze a trail.
มันจับคู่กับลิงไงเข้าคู่อ่ะ
Ally slain.
Like wildfire.
Turret lost.
I will blaze a trail. Blaze
ต้องให้สองสองยืนนำอ่ะ
I'm on a short fuse.
มันจะนี่อ่ะ
Enemy slain.
ขอตายตัวได้ได้ได้ ใช้ตัวเออสวย
Double kill. Enemy slain. Middle turret is under attack. Triple kill. Turret lost. Killing spree. Inhibitor turret is under attack. Enemy turret destroyed.
อยู่ไม่กลับบ้านนะ
I'm on a short fuse.
Turret lost. Enemy slain.
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราอยู่ด้วยกันอ่ะ
Going.
สองปล่อยมีวิ่งนำมาเลย
Like wildfire.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Ally slain.
ได้อยู่แล้วตัวอ่ะ สวย เดี๋ยวกลับไปกันบนให้
Ally slain. Top turret is under
ถอยได้เลยนะกันบนอยู่
Trail.
ทำได้ถอยเลย เราบุกไม่ได้เว้ยเราบุกไม่ได้เล่น safe ก่อนเล่น safe ก่อนรอน้องก่อน ไม่ได้ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวพันยาก่อน แก้มัน ไป ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน ต้องเข้ามาก่อน จะอยู่ปะ ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร ตั้งไฟตั้งไฟ
The enemy team has slain the dragon.
ได้สัญญาแล้ว
I will blaze a trail.
เหมือนเห็นนะ ใช่พี่ถึงบอกว่าเหมือนเห็นตั้งแต่ที่พี่โดนไฟกดช่วงแรกเลย ต้องถอยอะ อยู่คนเดียวเล่นยากมาก
Enemy killing spree. Turret lost.
save ก่อน save ก่อน รอบอลลอนหมด
Like wildfire.
ไปแล้วไป
Rampage.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหชิลิง
Enemy Enemy triple kill.
ไม่ไหวจบจบ
Rampage. Nexus is under attack. Shut down. Shut down. Aced.
เหมือนเห็นเหมือนเห็นเนี่ย พอก่อนพอก่อนแพ้แล้วพอ เลิก stream ลดดาวสมใจในการ test